สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากกัน วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำลาบกุ้งกันสำหรับวันนี้วัตถุดิบของเราก็มี กุ้งวันนี้เราใช้กุ้งหนึ่งกิโลกรัมล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเขาด้วยเกลือป่น แล้วก็เอาเส้นดำหลังกุ้งออกนะคะ เราใช้ไม้จิ้มฟันงัดที่ตัวกุ้งเอาขึ้นมาค่ะ น้ำปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่ว มะนาว ผงชูรส น้ำปลา น้ำเชื่อม แล้วก็จะมีใบสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนูสวน หอมแขก ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดเลยค่ะ กุ้งลงไปลวกเลย ลวกให้กุ้งเปลี่ยนสีเป็นสีส้มก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอยัง เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เรามาเริ่มลงมือยำกันเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ หนึ่งทัพพี ผงชูรส น้ำเชื่อม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา สามช้อน มะนาว เราเตรียมมะนาวไว้สามลูกค่ะ เราใส่สองลูกกันค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วสามช้อนเลยค่ะ พริกป่น วันนี้เราเตรียมไว้สามช้อนหมดเลยค่ะ แซ่บๆเลย เดี๋ยวเราคนส่วนผสมก่อน ชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ น้ำยำเรารสชาติถูกปากแล้วค่ะ เผ็ด เปรี้ยว เค็ม เพื่อนๆก็ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ กุ้งเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย จุกๆ ผักชี ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ หอมแขก พริกสวน คลุกเคล้าเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ลาบกุ้งของเรา น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบกุ้งก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บๆที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน เฟซบุ๊ก แฟนเพจของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ